บาย
ไปไหนคะ
หาด EOD ครับ
ดูสมาชิกในรถนะคะ
เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล ข้างหลังข้างหลังมองไม่เห็น
ตอนนี้ออกจากบ้านลาดพร้าวเวลา 8:20 เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ที่จะถึงหาด EOD เราว่าเราจะไปกางเต็นท์กันก่อน แล้วค่อยออกไปหาซื้อของกินกันนะคะ
เข้าตรงสนามบินอู่ตะเภาครับ วิ่งตรงไปอีกประมาณ 3.2 กิโล ตรงเข้ามาก็จะเจอวงเวียน มีเครื่องบินอยู่ ตรงเข้ามาก็จะเป็นทางลูกรัง
ลืมอะไรไม่รู้
อีกประมาณ 1 กิโลครับ
ทางดีมีเซเว่น นี่ค่ะมีป้ายบอกนะคะว่าทางไปหาด EOD หาด EOD ค่ะซ้ายมือ เดี๋ยวเรา ถึงแล้วค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจากบ้านลาดพร้าวมาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะรถไม่ติด
บริเวณด้านหน้าผมก็คือทางเข้ามาของหาด EOD เข้ามาถึงแล้วก็จะเจอ ลานจอดรถบริเวณด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ หรือด้านซ้ายมือผมตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็จับจองพื้นที่กางเต็นท์กันได้เลย ที่หาด EOD นี้เขาไม่ให้เอารถเข้าไปจอดในบริเวณใต้ต้นสนนะครับ ให้จอดบริเวณ รอบๆของลานกางเต็นท์ เรามาถึงแล้วเราก็ต้องมา ลงทะเบียนกันตรงจุดออฟฟิศ ของทาง หาด EOD ครับ มาลงทะเบียนลงชื่อ ตรงนี้ก่อน ขอสอบถามนิดนึงครับ ไอ้ตรงไอ้ละไอ้ที่มันเป็นโดมอะครับ
โดนครับลูกค้าเข้าไอ้เพจเฟซบุ๊กเลยนะครับว่า
ครับว่ามัน
ไอ้ใน จะเขียน search ว่า Slow Life Camping กะเพรานะครับ
มันเป็นของทาง EOD ป่ะครับ
เป็นของ ก็เป็นของ ODD นี่ครับแต่ว่าเขาเป็นมาประมูลพื้นที่แล้วก็
เต็นท์ละเท่าไหร่อะครับ
มันราคาประมาณที่รู้คือเต็นท์โดมภูเขา
อ๋อต้องติดต่อตรงนู้นนะครับอ๋อผมนึกว่าจะสอบถามราคาเป็น
ใช่แต่ไม่รู้ว่า มันสี่เต็นท์ใหญ่อะมันจะ1,900นอนได้สี่ท่านมันมีสองราคาครับพี่มี1,200กับ1,900
ครับผม ที่มันเป็นโดมกลมๆ1,900ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น
ใช่ เป็นพีระมิดอะเต็นท์พีระมิด 1,200
ครับอ๋อครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่หลังเดียวครับหลังใหญ่ครับผู้ใหญ่4ผู้ใหญ่5เด็ก1ครับ ไม่ได้เอามา ครับ063ครับ ตรงที่กางเต็นท์ที่เรามากางวันนี้ก็เดินข้ามฝั่งมาอีกฝั่งถนนนึงก็จะเป็นห้องน้ำครับ ที่นี่มีห้องน้ำให้บริการมีที่ล้างชำระ ภาชนะมีห้องน้ำชายหญิงแยกให้บริการชัดเจนครับเดินตรงข้ามฝั่งมาจากห้องน้ำ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ของหาด EOD ครับเป็น ลานสนบริเวณกว้าง บริเวณด้านหน้านี้ก็สามารถจับจองพื้นที่กันได้ ตามอัธยาศัยครับเดินมาจากห้องน้ำก็ไม่ไกลมากครับ จากริมหาดจนถึงห้องน้ำข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง เราเดินเข้าไปดูบริเวณจุดกางเต็นท์ของ เรากันครับวันนี้เรา มาแต่เช้าก็สามารถได้ บริเวณพื้นที่ริมหาด นี่ครับบริเวณ ที่กางเต็นท์ของเรา ในค่ำคืนนี้ มาถึงก็กางเต็นท์กันเรียบร้อยทานข้าวทานปลาเดี๋ยวออกไป ซื้อเสบียงไว้ค่ำคืนนี้ครับ บริเวณด้านหน้าเราตรงนี้ก็เป็นวิวทะเลเลย เดินลงไปประมาณ 50 เมตร น่าจะไม่ถึงครับก็ถึง ชายหาด ตอนนี้แดดกำลังเปรี้ยงเลย ก็คิดว่ายังไม่ลงเล่นน้ำน่าจะลงเล่นน้ำช่วงเย็นๆครับ อากาศดี ร้อนแต่ไม่มาก นี่ครับริมหาดสองฝั่งนี่ด้านซ้ายของมือของผมก็สามารถกางยาวตลอดแนวไปจน ตลอดฝั่งของหาดเลยครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ กางได้จนสุด ทาง ของชายหาด ตรงข้างหน้าผมนี้ก็เป็น พื้นที่ให้บริการของทางหาด EOD ครับ เขาจัดไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ ไม่ได้เอาเต็นท์มาหรือต้องการนอน แบบเป็นโดมครับ มีทั้งเป็น โดมใสๆเป็นลูกกลมๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีเป็น กระโจม ด้านทางด้านหน้าผมแบบอีกแบบหนึ่งของทาง หาด EOD ที่ได้จัดไว้ให้ครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง52 นาทีครับ เพื่อนๆชาวเต็นท์ก็ เริ่มมากางเต็นท์ บริเวณใต้ต้นสนกัน เต็มพื้นที่แล้วนะครับ ส่วนด้านหน้าผมนี้ก็สามารถกางได้ทุกจุดเลย มาถึงแล้วก็ จับจองพื้นที่เข้ากางกันได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของทาง หาด EOD เดินตามเต็นท์เก็บค่าบริการ ที่นี่ค่าบริการ เขาคิดเป็นเต็นท์ครับ อยู่เต็นท์ละประมาณ 200 บาท หรือถ้าเราเป็นเต็นท์ใหญ่หน่อยก็อาจจะคิด 300 บาท 10 เมตร 20 เมตรครับ ริมหาดจะร้อนๆหน่อยครับ แต่ข้างในบริเวณต้นสนก็จะ ร่มตลอดทั้งวัน หมูหรือหมาไม่รู้มันกินกระดูกอ่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วไป ไปไป ไปเลย ไปเลยหมูหรือหมาวะเนี่ย เฮ้ย ไปไป ไป ไปไป ไป ความสุขของเด็กน้อย ใช่ไหมครับมิวสิก
ใช่
สนุกไหมครับ
สนุก
ชอบทะเลไหมครับ
ชอบ
มาอีกไหมครับ
มาอีก
โอเค เยี่ยม เยี่ยมแล้ว
เยี่ยม
บรรยากาศตอน6 โมงเย็นครับ พอแดดร่มลมมาก็มีนักท่องเที่ยว ออกมาเล่นน้ำกัน อากาศช่วงตอนเย็นที่นี่ก็อากาศดีครับ อากาศเย็นกำลังดีเลย นี่ก็เป็นบริเวณ เต็นท์ของเรา ก่อนพระอาทิตย์จะตกบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
ไฟแช็ก
อ่ะพูดเร็วพูดเร็ว
Happy birthday
ขอบคุณนะคะสำหรับเค้กวันเกิด หลานชายสุดที่รักอุตส่าห์เก็บเงินจากโรงเรียนซื้อให้ค่ะ โตแล้วมิวสิกเก็บตังค์ซื้อรถโบได้ไหม
ได้
ได้เหรอครับ ได้ครับ
เด้งก่อนเด้งก่อน ก็นึกว่าคนนี้
ของใครของใครของมิวสิกว่า
ใครซื้อให้ป้าโบ พี่คิวเก็บตังค์ซื้อให้ป้าโบนะเนี่ย
บอบอเป็นมิสิกได้ไหม
แบ่งได้ครับ
ไม่ได้กิน
Happy birthday to you.
อ่ะ
Happy birthday to
พอแล้ว เดี๋ยวเทียนดับ
พอแล้ว
you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
สวัสดี เย้
Happy birthday to you.
ดู
ให้หายเจ็บหายไข้
โอ้ยน้ำลาย
ให้หายเจ็บหายไข้นะ
น้ำลาย
ทำงานนะจ๊ะ
เป่าน้ำลายมาเลย